สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Rise and Conquer ช่องที่จะพาทุกคนไปเรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจรอบโลก ไม่ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจวัฒนธรรมและอาหารที่โด่งดังระดับโลกวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับอาหารไทยที่เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์อันดับหนึ่งของประเทศไทยที่คนทั้งโลกต่างยกย่องและอยากลิ้มลองสักครั้งในชีวิต อาหารจานนี้ก็คือต้มยำกุ้งหรือซุปกุ้งรสจัดจ้านที่ครองใจทั้งคนไทยและชาวต่างชาติมาอย่างยาวนาน ต้มยำกุ้งไม่ใช่เพียงแค่อาหารแต่ยังเป็นความภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ ด้วยรสชาติที่โดดเด่นครบเครื่องทั้งเผ็ด เปรี้ยวเค็มและหอมกลิ่นสมุนไพรไทยที่ยากจะหาใครเหมือน เมื่อใครได้ลองชิมสักครั้งก็มักจะประทับใจและอยากกลับมาทานอีก บางคนถึงกับบอกว่าต้มยำกุ้งคือหนึ่งในอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก คำว่าต้มยำมาจากการผสมคำสองคำคำว่าต้มหมายถึงการปรุงด้วยการต้มในน้ำซุป ส่วนคำว่ายำคือการคลุกเคล้าปรุงรสให้จัดจ้านรวมเข้าด้วยกันเมื่อรวมกันจึงเป็นเมนูต้มยำและเมื่อใส่กุ้งสดลงไปเป็นวัตถุดิบหลักจึงกลายเป็นต้มยำกุ้ง ต้นกำเนิดของเมนูนี้มาจากภาคกลางของประเทศไทย โดยชาวบ้านมักจะจับกุ้งสดจากแม่น้ำมาปรุงรสกับสมุนไพรที่หาได้ง่ายอย่างตะไคร้ ใบมะกรูดและข่าสมุนไพรเหล่านี้นอกจากช่วยดับกลิ่นคาวกุ้งแล้วยังเพิ่มรสชาติและกลิ่นหอมที่ชวนให้หิวอีกด้วย เสน่ห์ของต้มยำกุ้งคือการผสมผสานรสชาติหลากหลายให้อยู่ในชามเดียวความเปรี้ยวจากน้ำมะนาวสดความเค็มกลมกล่อมจากน้ำปลาความเผ็ดซ่าจากพริกสดและความหอมของสมุนไพรไทยทุกอย่างรวมกันจนเกิดเป็นรสชาติที่ทั้งซับซ้อนและลงตัว วัตถุดิบหลักที่สำคัญนอกจากกุ้งสดแล้ว ยังมีเห็ดฟางหรือเห็ดนางฟ้าน้ำพริกเผาที่ให้ความหอมหวานและเผ็ดกำลังดี รวมถึงบางสูตรที่เพิ่มนมข้นจืดหรือกะทิเพื่อเพิ่มความมันและความกลมกล่อมเข้าไป วิธีการทำต้มยำกุ้งก็ไม่ซับซ้อน เริ่มจากต้มน้ำซุปกับสมุนไพรไทยให้หอมจากนั้นใส่กุ้งสดลงไปต้มจนกุ้งสุกพอดี เติมเห็ดใส่พริกสดและปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำมะนาวและน้ำพริกเผาชิมรสให้ออกเปรี้ยวเผ็ดเค็มตามที่ต้องการเสิร์ฟร้อนๆคู่กับข้าวสวยร้อนๆเพียงเท่านี้ก็ได้เมนูต้มยำกุ้งที่หอมอร่อยจนใครได้กลิ่นก็อดใจไม่ไหว ต้มยำกุ้งไม่ได้เป็นแค่อาหารธรรมดา แต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทยที่ได้รับการยอมรับระดับนานาชาติอาหารจานนี้ถูกจัดให้อยู่ในอันดับต้นๆของเมนูยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวต่างชาติอยากลิ้มลองมากที่สุดเมื่อเดินทางมาประเทศไทย และยังเคยถูกเสนอให้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอีกด้วย ความนิยมของต้มยำกุ้งยังทำให้มีการดัดแปลงหลากหลายรูปแบบในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งสไตล์ญี่ปุ่นที่ผสมมิโซะลงไป ต้มยำกุ้งสไตล์ยุโรปที่ลดความเผ็ดเพื่อให้รับประทานง่ายขึ้น หรือแม้กระทั่งต้มยำกุ้งแห้งที่ใช้น้ำซุปน้อยแต่รสชาติยังเข้มข้นเหมือนเดิม ในแง่ของคุณค่าทางโภชนาการต้มยำกุ้งถือเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ กุ้งมีโปรตีนสูงและไขมันต่ำสมุนไพรอย่างตะไคร้และข่ามีสรรพคุณช่วยย่อยอาหารและลดการอักเสบ พริกสดมีวิตามินซีสูงช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ใบมะกรูดยังช่วยบำรุงหัวใจและระบบทางเดินหายใจ การทานต้มยำกุ้งจึงไม่เพียงได้ความอร่อย แต่ยังได้คุณค่าที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอีกด้วย ต้มยำกุ้งยังมีบทบาทในวัฒนธรรมและสื่อบันเทิงของไทย ตัวอย่างที่หลายคนรู้จักคือภาพยนตร์ชื่อดัง ต้มยำกุ้งที่นำแสดงโดยโทนี่จา ซึ่งชื่อนี้ก็ได้แรงบันดาลใจจากอาหารจานเด็ดที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก อีกทั้งร้านอาหารไทยในต่างประเทศแทบทุกแห่งจะต้องมีเมนูนี้อยู่ในรายการอาหาร ถือเป็นเมนูหลักที่ดึงดูดลูกค้าต่างชาติและช่วยเผยแพร่วัฒนธรรมไทยไปทั่วโลก เมื่อมองย้อนกลับมาเราจะเห็นได้ว่าต้มยำกุ้งไม่ใช่เพียงแค่อาหารในชีวิตประจำวัน แต่เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงวิถีชีวิต ความคิดสร้างสรรค์และภูมิปัญญาของคนไทยรุ่นต่อรุ่น ต้มยำกุ้งคือรสชาติแห่งความเป็นไทยที่สามารถบอกเล่าเรื่องราวของชาติบ้านเมืองผ่านชามซุปหนึ่งชาม รสชาติที่จัดจ้านนี้ยังเป็นเครื่องยืนยันว่าคนไทยรู้จักการใช้วัตถุดิบที่มีอยู่รอบตัวให้กลายเป็นเมนูที่ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ ท้ายที่สุดต้มยำกุ้งคืออาหารที่ทำให้คนไทยภาคภูมิใจ และทำให้คนทั่วโลกหลงรักหากคุณยังไม่เคยลองชิมต้มยำกุ้งต้นตำรับจากประเทศไทย ผมอยากจะบอกว่ามันคือประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาดเลยจริงๆ เพราะมันไม่ใช่เพียงซุปธรรมดาแต่คือรสชาติที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณและวัฒนธรรมของคนไทยอย่างแท้จริง ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Rise and Conquer ของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ และแรงบันดาลใจใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ